สวัสดีจ้า Jae tui in aus Channel วันนี้เจ๊จะพามาทำน้ำต้มยำนะจ๊ะสำหรับนี่คือทำเสร็จแล้วนะเจ๊ทำเสร็จแล้วต้มเสร็จแล้ว เดือดแล้ว ปิดไฟแล้ว แต่เจ๊จะมาแนะนำส่วนผสมในการทำน้ำต้มยำสำหรับน้ำต้มยำนะ เจ๊จะใช้พริกต้มยำน้ำมะขามเปียก น้ำพริกเผา น้ำตาลทราย เกลือ และคนอร์ นี่คนอร์เป็นคนอร์ Vegetable นะ น้ำตาลปี๊บ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด สูตรของเจนี้จะไม่ใช้น้ำปลาเลย เพราะว่าทุกวันนี้เราก็รู้แล้วว่าลูกค้าบางคนจะกินวีแกน จะกิน Gluten Free เยอะมาก เจ๊ก็เลยหลีกเลี่ยงในการขาย เพราะถ้าเราทำแบบนี้ เราจะมีฐานลูกค้าเยอะขึ้น ขั้นแรกเราก็เทน้ำต้มยำเทพริกต้มยำนะ ใส่ในหม้อ ตามจำนวนที่เราต้องการ ใส่น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำพริกเผาหรือว่าชิลลีแจม ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย เกลือนิดหน่อย แล้วก็ผงคนอร์ Vegetable ข่าตะไคร้ใบมะกรูดสำหรับข่ากับตะไคร้นี่เราต้องซอยเป็นแว่นๆเล็กๆ ให้สวยงาม ส่วนใบมะกรูดแล้วก็ฉีก เพื่อที่ว่าเวลาต้ม ความหอมของใบมะกรูดจะออกมาสู่น้ำแกง พอหลังจากที่เราได้ที่แล้วเราก็เติมน้ำแล้วก็หมั่นคนจนส่วนผสมต่างๆ มันละลายเข้ากันหมดแล้ว หลังจากนั้นเราก็ยกขึ้นตั้งไฟ ขั้นแรกเราใช้ไฟแรง พอน้ำเริ่มเดือดแล้วก็หรี่มาไฟปานกลางหรือว่าค่อย เพื่อที่ว่าจะไม่ให้น้ำมันหกออกจากหม้อเวลาเดือด พอเดือดได้ที่แล้ว เราก็ชิมให้มีความเปรี้ยวนำเพราะเป็นต้มยำใช่ไหมเปรี้ยวนำหวานนิดหน่อย แล้วก็ความกลมกล่อมตาม พอได้ที่แล้วลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ หอมอร่อย น่ากิน ส่วนเมนูอีกต่อไปนะ เจ๊จะมาทำเป็ดตุ๋นสำหรับเป็ดตุ๋นที่ร้าน เจ๊ไม่ได้ซื้อมานะ เจ๊ใช้อกเป็ด อกเป็ด ลักษณะแบบนี้ ชิ้นประมาณเท่านี้นะ พอเราได้อกเป็ดมาแล้ว เวลาเราทำน้ำเราก็จะเทตักน้ำใส่ ในหม้อภาชนะที่เราจะใช้ตุ๋น เราก็จะใส่ รากผักชี cinnamon หรือว่าอบเชย ใบกระวาน หรือว่า bay leaf และ star seed หรือว่า โป๊ยกั๊ก ใส่ข่า ตะไคร้ใบมะกรูด เพื่อที่ว่าจะไล่ความหอม เพื่อที่ว่าจะให้ความหอมและเป็ดไม่เหม็นสาบ และอีกอย่างหนึ่งที่เจ๊ใช้คือใบเตยอย่าลืมนะใบเตย ใส่คนอร์ Vegetable น้ำตาลปี๊บ เกลือนิดหน่อย น้ำตาลทราย และขาดไม่ได้คือ ซีอิ๊วดำสำหรับที่เจ๊ใช้เจ๊ได้ใช้ซีอิ๊วดำ ABC เพราะว่าความหอม หอมมากยี่ห้อนี้ เจ๊จะไม่ใช้น้ำมันหอย เพราะว่าลูกค้าเราก็รู้ว่าทุกวันนี้ลูกค้ากินวีแกน หรือว่า gluten free เพราะว่า สำหรับเป็ดนี้วีแกนทานกินไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่า gluten free ลูกค้ากินได้ เพราะว่าลูกค้ากินเนื้อสัตว์แต่ไม่กินน้ำมันหอย สูตรเจ๊นี้ไม่ใส่น้ำมันหอยเลย พอเราได้เป็ดพอน้ำตุ๋นเดือดแล้ว เราก็เอาเป็ดมาใส่ในหม้อที่เราตุ๋น ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ตุ๋นไปเรื่อยๆประมาณชั่วโมงครึ่ง พอเป็ดได้ที่แล้วก็ มันมาดูจับหนัง จับเนื้อว่านิ่มหรือยัง เพราะว่าถ้าเราตุ๋นนานเกินไป หนังเป็ดนี้มันจะล่อนออกจากเนื้อ จะทำให้ไม่สวยงาม สีกำลังสวย เพราะถ้าเราใส่ซีอิ๊วดำเยอะเกินไป น้ำก็จะดำเป็ดก็จะคล้ำเกินไป ชิมน้ำ ออกให้มี ความหวานนิดหน่อย แต่อย่าเค็มเกินไป เป็ดตุ๋นนี้ที่ร้านเจ๊จะใช้สำหรับทำแกงเผ็ดเป็ดย่างและว่า เป็ดซอสมะขามนะ หรือบางทีลูกค้าเขาก็จะสั่งผัดไทยเป็ดแล้วแต่ ความชอบของลูกค้าแต่ละคน นี่เป็นน้ำช่วงที่ว่าเจ๊เตรียมของเจ๊ก็จะต้มน้ำสำหรับลวกไก่ ต้มให้2หม้อเลย จะไม่ต้องเสียเวลาพอ ของที่เราเตรียมเสร็จน้ำไก่สำหรับลวกไก่ก็เดือดเราก็ลวกได้เลยนี่คือขั้นตอนในการทำงาน เจ๊ก็จะมีอุปกรณ์การใช้ผ้าเช็ดมือต่างๆ ไก่ที่เราหมักแล้วเตรียมลวก นี่คือไก่สะเต๊ะ ของทุกอย่างที่เราใช้ ถ้าเราไม่ใช้ ที่เราใช้แล้ว รอการเลือกรอการใช้เราต้องใช้ฝาปิดให้เรียบร้อย จะไม่ให้สกปรก นี่เป็นตัวดูดอากาศที่ร้านสะอาดสะอ้านมาก นี่คือทำเลพื้นที่ในการทำงานแต่ละวันสำหรับ หลังจากจบคลิปนี้แล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เจ๊ด้วย เจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า